เจริญพรสาธุชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dhamma Source Code ถอดรหัสธรรมนำชีวิต ก่อนอื่นเลยหลวงพี่ขอน้อมบูชาพระพุทธองค์ และครูบาอาจารย์ ผู้เผยแพร่วิชาความรู้ และขอให้เครดิตแก่ทีมวิศวกร นักวิจัย และอาสาสมัครทุกท่าน ผู้เปรียบเสมือน Developer ที่ช่วยเขียนโค้ดบทใหม่ให้กับมนุษยชาติ ข้อมูลในวันนี้หากมีส่วนไหนคลาดเคลื่อนทางเทคนิค หลวงพี่ต้องขออภัยในความผิดพลาดไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มอัปเกรดปัญญากันได้เลย ท่านผู้ฟัง ในทางคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าฮาร์ดแวร์พัง เราอาจจะบอกว่าเครื่องนั้นเสียแล้ว เครื่องนั้นใช้งานไม่ได้แล้ว เครื่องนั้นพังแล้ว แต่สำหรับมนุษย์เราแล้ว ถ้าหากเราเมื่อร่างกายหรือกายของสังขารของเราชำรุด ไม่ว่าจะจากอุบัติเหตุ ความเจ็บป่วย คำถามคือ ความเป็นคนของเราได้ลดลงไปหรือไม่ คำตอบก็คือ ความเป็นคนของเราไม่เคยลดลงไปเลย เพราะว่าซอฟต์แวร์หรือจิตของเรายังทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบอยู่ ล่าสุดนี้โลกเรามีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Neuralink มันเปรียบเสมือนการสร้าง interface หรือสะพานเชื่อมใหม่ของจิตของเรา ให้สามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้ เพียงแค่คิดหรือมีเจตนา ก็สามารถสั่งการได้เลย ในกรณีล่าสุดนี้ ก็คือคุณโนแลน อัลบอร์ ผู้ป่วยอัมพาตรายแรกของโลกที่ได้รับการฝังชิปเข้าไป โดยเพียงแค่เขาคิดว่าจะขยับ cursor บนหน้าจอ ก็ขยับทำการสั่งการได้เลยทันที ตรงนี้แหละที่เรียกว่าเทคโนโลยี Brain Computer Interface ในทางธรรมนี่คือเครื่องมือที่พิสูจน์ที่ได้ชัดเจนที่สุดว่า มโนกรรมหรือการกระทำของเราสำเร็จได้ด้วยใจ แต่ความมหัศจรรย์ยังไม่ได้มีแค่ตัวชิปอย่างเดียวนะ ยังมีในส่วนของหุ่นยนต์ที่ผ่าตัดที่จะฝังชิปนั้นเข้าไป ชื่อว่า R1 Robot ทำไมถึงต้องใช้หุ่นยนต์ฝัง ทำไมไม่ใช้แขนมือของมนุษย์ในการที่จะดำเนินการ เพราะว่าเส้นใยที่ฝังลงไปในนั้น มีความเล็กกว่าเส้นผมมากถึง 20 เท่า มือมนุษย์ของเราต่อให้นิ่งแค่ไหน ก็ยังมีความสั่นไหวตามธรรมชาติ เปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือ มือมนุษย์เหมือนจิตที่ยังมีความฟุ้งซ่านอยู่ ยังมีความหวั่นไหว แต่หุ่นยนต์เปรียบเสมือนจิตที่ทรงฌานแล้ว มีสมาธิแน่วแน่ แม่นยำ ไม่วอกแวก เทคโนโลยีจึงเข้ามาช่วยอุดช่องโหว่ของร่างกายภาพ เทคโนโลยีจึงเข้ามาช่วยอุดช่องโหว่ทางกายภาพตรงนี้ ทีนี้พอเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เราสื่อสารได้ด้วยความคิด มันชวนให้หลวงพี่นึกถึงคำสอนคำหนึ่งของก็คือคำว่าอนัตตา เรามักยึดว่าร่างกายนี้คือเรา มือนี้คือเรา แต่พอวันหนึ่งที่มือมาขยับไม่ได้ เราก็ใช้ชิปตัวนี้มาทำหน้าที่แทนในการขยับ แสดงว่าร่างกายเนี่ยเป็นเพียงฮาร์ดแวร์ ที่สามารถเสื่อมสลายได้ แล้วก็ซ่อมแซมได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่เสื่อมสลายได้อย่างเดียว ส่วนผู้ใช้งานตัวจริงก็คือจิตของเราต่างหาก เทคโนโลยี Neuralink กำลังบอกทางอ้อมแล้วว่า เจตนา หรือ Intention คือความตั้งใจของจิตนั้นน่ะมีพลังมหาศาล แค่ตั้งใจจะคลิก มันก็คลิก ตรงตามที่พุทธพจน์ที่ว่าไว้ว่า เจตนา หังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนานั่นแหละคือกรรม แน่นอนเหรียญนั้นมีสองด้าน ความกังวลหลายๆคนยังกังวลว่าอาจจะโดนแฮ็กสมองหรือเปล่า ในทางโลก ก็มีการร่างกฎหมายที่ชื่อว่า Neuralize ที่จะมาป้องกัน ในส่วนของการกระทำต่างๆทางการแฮ็กสมอง แต่ในชีวิตประจำวันคนเราสิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดยิ่งกว่า firewall ก็คือสติ การที่เรามีสติรู้เท่าทันความคิดของตนเองใครจะมาป้อนข้อมูลหรือมาจูงใจ เราก็รู้ทันไม่หลงกล สุดท้ายนี้เทคโนโลยีอาจจะช่วยอัปเกรดความสามารถของมนุษย์ให้เหนือชั้นขึ้นไป แต่เราต้องอัปเกรดจิตใจด้วยการปฏิบัติธรรม เพราะว่าไม่ว่าเราจะมีฮาร์ดแวร์ล้ำยุคแค่ไหน แต่ถ้าเรา OS ของเรา ในใจของเรายังเต็มไปด้วยฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ เพราะว่าไม่ว่าเราจะมีฮาร์ดแวร์ที่ล้ำยุคแค่ไหน แต่ถ้า OS ในใจเรายังเต็มไปด้วยไวรัส แห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง ชีวิตเราก็คง error อยู่ดี หมั่นอัปเดตสติ สแกนไวรัสกิเลสในใจบ่อยๆ และชีวิตจะ run ไปอย่างราบรื่น สำหรับวันนี้ Dhamma Source Code ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะถอดรหัสธรรมและนำไปใช้ในชีวิตเจริญพร